ครับผม
เดี๋ยว
อ่ะโอ้
ครับ
ได้ได้
เพิ่งจบไปหมาดๆค่ะเออไม่ใช่หมายถึง
อ่า
fan meet ไง
ของของ
อ๋อ
ยังไม่ได้
แล้วตกใจอะไรอ่ะแล้วจบอะไรอ่ะ
นึกว่า ดูดูยังไม่ได้ดูหนังเลย
เออ
ไม่ใช่หมายถึง
นึกว่าดูหนัง
fan meet fan
fan meet fan meet
ครับ
meet เป็นไงบ้าง
อิ่มเอม
สองรอบ
โอ้โห
สีดำดำ
จุกมากใช่ก็สนุกมากครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนได้ลาตัวละครอย่างสมบูรณ์เนาะใช่อันนี้ยังเอาจริงๆยังยังยังคิดถึงวันอาทิตย์อยู่เลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเออเหมือนวันอาทิตย์เราเหมือนเหมือนเราต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งเออใช่ซึ่งซึ่งซึ่งก็ไม่มีแหละ
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติใครใครใครคิดถึงอะไรอย่างงี้ก็ไปดูได้เวที
รอรอวันนี้แหละ
moment บนเวทีก็เยอะนะ
เยอะมาก
ก่อน
เป็นแก๊งที่เหมือนมีความ
ออกว่าเดินแบบ
ผูกพัน
ความผูกพันกันเยอะมาก
ไม่ผูกพันได้ไงแปดเดือนอ่ะ
เออ
ใช่ครับก็
คิวบอล
ก็ถ่ายกันมาถ้าสมมติรวมเวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ด้วยก็เกือบปีแล้วอะครับใช่ก็
อ่าให้ให้ บอลให้ คนเลี้ยง
เอาจริงแบบ มันมันมันนานมากอะนานกว่ากองอื่นที่เราเคยไปออก
อืม
ใช่มันก็เหมือนเรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะเออแต่แต่ว่าบางอย่างเราก็เอามาพูดไม่ได้เลย แต่บอกเลยว่าสนิทสุดละสนิทสุด
เออเพราะหลายๆคนชอบ
คือเป็นแก๊ง ไม่ใช่คือแปลว่าแก๊งนี้คือแก๊งที่แบบ
เอาเอาเอาเข้าไปก่อนได้ไปจำได้ว่าได้พัก
เราแบบไปไหนไปกันได้แล้วเรียกว่ารู้ใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่รู้ใจ
อืม
อยากเพื่อนซีอย่างจูอะค่ะ
อะไรนะ
ตี หยุมหัว
เพื่อนซีเพื่อนตี
เออ
อ่าช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ตีกับเขาแล้วช่วงนี้เขานู่นเขาอยู่กับน้องวาย
เขาฮอต เออ
เออ
เขาไปแฟนมงแฟนมีตเขาไปช็อปปงช้อปปิ้งกันอีก
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเราแล้วก่อนก่อนชวนเราไปอุ๊ยไปเป็นเพื่อนหน่อย
นี่คือแซวเหรอ
เออ
เขินเขินเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เออ เป็นไงบ้างวันนี้ความสำเร็จของเพื่อนด้วยไปพร้อมๆกัน
อะไรนะครับ
The แก๊ง The แก๊งเราได้ไปพร้อมๆกันความสำเร็จ
ไปด้วยกัน
อ่าก็ดีใจครับดีใจเอาจริงๆแบบ เหมือนเราก็เหมือนเราก็พยายามมาด้วยกันเนาะด้วยด้วยด้วยแบบ เหมือนระยะเวลามันก็ เราเราลุยกันมาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยทั้งเรื่องใช่พอพอมันได้ผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีใจครับใช่แล้วก็แบบว่าเออเราเราเราดูตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบ
อย่างแก๊งสายหัดมีโอกาสได้แบบ tag team กันไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศไหมคะ
ชอบผู้จัดการผู้จัดการเก็บไว้หรือเปล่าไม่ถ้าเขาไม่เก็บเราค่อยหาบอล
ต้องรอลุ้น
แต่ก็มีประกาศ
ใช่ใช่ก็มีมีญี่ปุ่นครับใช่แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับ
จะมีนัดแบบนอกรอบเจอกันอีกไหมคะ
ส่วนมากไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบว่า ถ้าสมมติงานแบบ อ่าว่างงานเหมือนกันอะไรเงี้ยว่างตรงกันก็จะแบบนัดกินข้าวกันอะไร
ตอนนี้คนยังสามอยู่ครับยังสามอยู่
แสดงว่าเราไม่ต้องกินหัวปลาคนเดียวให้เหงานะ
ไม่เหงาแล้ว
เออเรามีเพื่อนกิน
ไปกินยัง
ยัง
อ่าเข้าเข้าเข้าเล้าเหมือนกันครับ
จัดยัง
ทำเรื่องของร้านเหรอทำเรื่องของร้านเหรอ
โปรโมท
โอ้โห
ไม่แต่อร่อยจริงนะ
เออ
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 แต่ว่าหลายคนถามว่าแล้วสงกรานต์ไม่คิดจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนเลยเหรอคะ
เออ
เอาจริงคนชวนเยอะมากเข้าตังชวนนิกชวนฟอสชวนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ไม่อยากเปียกจริงๆอ่ะคือบุ๊กแบบก่อนก่อนบุ๊กเล่นฉ่ำนะเด็กๆอ่ะแบบว่านั่งรถกระบงกระบะอาไปส่งเอาขันไปเอาโอ่งไปอะไรเงี้ยแต่โตมาแบบ
เออ เออเออ เออเออเออ
แค่คิดว่ายืนเปียกสักชั่วโมงนึงก็แบบไม่ไหวแล้วอะไร
เมื่อกี้ไปเจอเพิร์ธเพิร์ธก็พูดแบบนั้นว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เล่นสุดเออ
เล่นฉ่ำ
คือตอนนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เรายังวัยรุ่นอยู่นะ
แต่ ไม่รู้สิรู้สึกว่าไปยืนเปียกๆมันก็ หมดเออมัน
ใช่
เหนียวเหนียวอ่ะ
แหม
กางเกงเปียกเออ
แหม เขาเหมือนว่าเมื่อก่อนไม่เป็น
เออ
เออ
สมัยสมัยก่อนนี่ฉ่ำเลยครับ
นี่ไงเขาไปไป ยังครับ
โหบุ๊กเล่นจนมือแบบ
มือเขียว
มือเป็น
มือเขียวใช่ไหม
เลย
ไส้กรอก
เออเออโอเคโอเคใช่ไหม
ไส้กรอกที่ทอดเสร็จแล้วตักลงไปอ่ะ
เออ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 
เอออันนั้นนะคือไม่หยุดจะให้อาไปส่งให้ไปเล่นตลอด
ไม่ตอนนี้เขาเข้าสายวัดไงทำบุญ
สายวัด เราฉีกคนอื่นไปเลยเราไปวัดเลย
ไปอยู่วันเดียวเองนะ
เออ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไปวันเดียว นอกนั้นบุ๊กนั่งนอนดูสารคดีสัตว์ป่าอยู่
เออ
เออ
ไม่แต่บุ๊ก
สายลับเหรอ
สายลับ
เหรอ
สายลับนกเป็ดน้ำสายลับ
เออ แล้วถ้าเป็นบูสายลับเป็นไง
เฮ้ยแต่บุ๊กนั่งดูจริงๆนะบุ๊กนั่งดูเนี่ยสารคดีแบบเหมือนเอาชีวิตรอดในป่าอะไรเงี้ยเพลินดีอ่ะแล้วเหมือนเขาเป็นซีรีส์เลยก็นั่งดูทั้งวันตอนละชั่วโมงเลย
เออ
ที่ไป
เอออยากเข้าป่าแบบเริ่มอยากเข้าป่าแล้ว
ลองถามเตะ
พี่เจเขามีแก๊งเขามีแก๊งเข้าป่า
เออพี่เตะพี่แกพี่แกเออ
พี่เต้เคยชวนอยู่
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายกวางกับพี่เต้ดีกว่า
มันมีความ
อ่ะ
ครับ
ถามล่าสุดหน่อยเห็นคุณเพื่อนเขาลงรูปหรือยังคะ เห็นคุณฟอสเขาลงรูปเลยใช่ไหมคะเห็นแหละ
ใช่ ยังเลยยังไม่ได้จับโทรศัพท์เออวันไหนครับวันนี้หรอ
ที่เขาไม่เห็นเลยเหรอเห็น ที่เขาใช่ที่เขาโชว์แล้วคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
อ๋อใน X ใช่ไหม
เห็นเออ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยังไงอ่ะ
เราก็ไปใส่เสื้อเขานิดนึง
ไม่เรียบร้อยเหรอ
กลัวเพื่อนหนาวไง
ไม่เรียบร้อยเหรอ
ไม่กลัวหนาวใช่เดี๋ยวป่วยขึ้นมาเดี๋ยวเออเดี๋ยว
เออ
นะ
เขามีให้มันให้ดูไหมว่าแบบ ให้ดูเออ
มีอวดไหมมีมาอวดเราไหม
ก่อนๆนะอวด ใช่สมัยสมัยที่สมัยที่แบบว่าเขาฟิตมากอะไรอย่างเงี้ยเอออวดบ่อยแบบเฮ้ยบุ๊กดูนี่ดิ กูว่า กูว่ากูแน่นปะวะ
เออ
เออ แต่เดี๋ยวไม่ค่อยแล้วอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟอนน่าจะกลับมาฟิตแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้น่าเป็นบุ๊กเองแล้วหรือเปล่า
เออ
บุ๊กฟิตไม่ได้ครึ่งฟอส
เพราะสงกรานต์เราเข้าฟิตเนสบ่อยมากเลยนะ
เออ ไม่เข้าไปเข้าไปเดินเล่น
เราไม่ อ่าไอ้รูปที่รูปที่ลงคือรูปถ่ายไว้
ไม่อยากให้คาดหวัง
ก็คือถ่ายรูปแล้วกลับ คือหมายถึงเข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ออกเลยเหรอ
อันนั้น ไม่ใจ
ถ่ายรูปไปเยอะๆเราเล่นเราเล่นไปเล่นครับไปเล่นไปเล่น
เอออันนั้นเป็นการเล่นตัวนะ
คือคือจริงๆบุ๊กจะมีแบบนี้นะ
ยากเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้อง มันก็ไม่ง่ายอ่ะมันต้องคุมอาหารต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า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 ขยันพอหรือเปล่า
แต่ ไม่ใช่แต่บุ๊กแบบนี้มามานานแล้วเหมือนกัน
ใช่
เราไม่ได้ว่าแล้วแต่หมายถึงว่า
แต่รอบนี้เอาจริงอยู่นะเอาจริงอยู่เอาจริง
อ่าอ่าอ่า
แสดงว่าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะให้
เดี๋ยวรอดู ใช่ใช่ครับ
บอกได้ไหมคะ
ค่อยบอกดีกว่า
อุ้ย
เป้าหมายอยู่
ร่างไหนร่างไหน มาพี่จอนอ่ะตอนเนี้ยที่เขาเปิดมานะ มีวีน มีคุณวีน มีพี่ฟอสอยากร่างไหน
เอา
จำพี่จอร์จเลยเหรอจอร์จมันยากไหมอ่ะ
อุ้ยจอร์จ จอร์จยักไปแล้ว
เอ อ
เอา อยากได้ลีนลีนเอาเอาฟอสประมาณช่วงสัก กลางปีที่แล้ว
อ๋อ เออ คือเราเป็นอยากเป็นร่างพี่จอร์จอ่ะ
เต้เต้พี่เต้เต้โทรมา
ต้องรอดูพี่บุ๊คร่างทอง
เออโอเคค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตกันนะ
เปิด
มาอินเสิร์ตกันครับ